ลึกสุดๆโอ้ลึกสุดๆโอ้เนี่ยเนี่ยจัง สวัสดีครับทุกคน SonNy เองนะ ตอนนี้อยู่ในเกม Honkai:Star Rail ก็ที่จริงเกมนี้ ผมกะว่าจะทำเป็นคลิปตั้งแต่ผมเริ่มเล่นเกมนี้ครั้งแรกเลยก็คือหน้าเปิดเกมเลยแต่ว่า ผมอัดไว้แต่ไฟล์เกมมันดันเสีย คือตอนนั้นไฟดับ แล้วไฟล์เกมผมหายไปหมดเลย ก็เลยตอนนี้เวลผมอยู่ที่เอ่อเวลผู้บวกอยู่ที่ประมาณเวลที่สิบห้า ในเมื่อเราคลิปเราหายนะไฟล์เกมเราหายไม่ไฟล์เกมพูดผิดไฟล์วิดีโอเราหายไป <laughs> ผมก็เลยนั่งคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีว่าก็ได้แค่ มานั่งเปิดกาชาให้ทุกคนดูแล้วกัน ก็เปิดกันเลยครับ ก็คือกาชาบอกตรงว่าผมเก็บไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่เปิดเกมจนถึง quest ล่าสุดอะ คือผมยังไม่เปิดเลยนะสักกาชาอะไรสักสัก roll นึงยังไม่ได้เปิดเลย ก็ตอนนี้ผมถึง quest เนี่ย ก็ผมไม่รู้ว่ามันมันมันยาวไหมนะไม่ใช่หมายถึงว่ามันยาวไหม มันอยู่กลางๆเกมได้หรือยัง แต่ว่าผมเล่นโดยที่ผมไม่เปิดกาชาเลย คือไม่เปิดเลยใช้แค่ตัวละครเริ่มต้น ตอนนี้เป็นตอนที่ผมจะมาเปิดกาชากัน เอาละ อันนี้มันเป็นตู้นี้จะเป็นตู้ที่เอ่อลดเหลือแปด แปดตั๋วห้าสิบครั้งก็คือใช้ทั้งหมดสี่สิบตั๋ว แล้วก็การันตีห้าดาวภายในห้าสิบครั้ง ก็เราได้ห้าดาวเนี่ยหนึ่งตัวในห้าสิบครั้งนี้ เอาจริงถ้าถามผมผมหวังผมหวังเอ่อโบเนีย ผมชอบโบเนียนะเอาจริงผมชอบโบเนีย หรือไม่ก็น้องไปหลูก็ได้ผมชอบน้องไปหลู ผมหวังสองตัวเนี่ยส่วนตัวอื่นก็ถ้าตัวอื่น จะเป็นเจอผาจะเป็นฮิมิโกะก็ได้ คาร่าก็ยังพอได้นะ แต่ไอ้สองสองตัวคือคิมิโกะกับเอ่ออย่างชินนี่ผมยังไม่ไม่ค่อยค่อยช่ำเท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างชินนี่ผมไม่รู้เรื่องเลยแต่ฮิมิโกะนี่พอได้นะ อ๋อเวสด้วยเวสผมผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาเลยเหมือนกันเวส ได้ข่าวเป็นตัวละครจากอันนี้นี่ Honkai Impact นี่ แต่ผมไม่รู้นะผมเล่นฮอนไคมานานมากแล้ว สมัยนู้นสมัยยังอ้อๆอยู่ โอเค เลิกพูดพร่ำทำเพลงแล้วมาเปิดกันเลย โอที่หนึ่ง เอ้ยล็อก achievement เฉย มาไหม สีม่วง สีม่วง ได้เป็นไอ้ light cone สีม่วง นี่ของน้องคุกหรือเปล่า โอเค โอเค เกลือ เกลือเออเกลือ เฮ้ย อารัน ดีหรือเปล่า อารัน รู้สึกว่าจะดีนะ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่า tier list เกมนี้เป็นยังไงเลยสิ แต่น่ารู้สึกว่าจะดีนะ โอ้ย เดี๋ยว ผมได้ข่าวว่าคนคนนี้นะตาชามันได้ตอนได้ตอนเล่นเนื้อเรื่องเลยนะผมจะไม่ผิดใช่ไหมแต่ว่าผมยังเล่นไปไม่ถึงนะแต่เขาบอกว่าได้ตอนเล่นเนื้อเรื่อง เอ้า ก็ก็ควรดีใจได้สี่ได้สี่ดาวในสองตัวเนี่ยในตู้แรก เอาดีใจแล้วกันดีใจ เออ โอ้มีไลท์โคนด้วย เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาอะไรเยอะเลยเนี่ย ไอ้ ยี่สิบ โบเนียวเนจัง โบเนียวเนจัง ดูยังไงวะว่าเป็นสีทองหรือเปล่า เออสีม่วงอีกแล้วถ้าเป็นสีทองมันจะเป็นเอฟเฟกต์แบบตอนรถไฟมาเลยปะแบบเอฟเฟกต์ตอนรถไฟพุ่งมามันจะเป็นสีทองปะ ไม่รู้ เอือเกลือ เกลือ เออ นี่อะไรอ่ะ น้องของไอ้นั้นปะไลท์โคนประจำตัวของแอสตาปะ ไม่รู้จำไม่รู้เลย รู้สึกว่า ไอ้ เออ รู้ไหมว่าคนนี้เป็นคนที่ผมไม่อยากได้ที่สุดเลยในบรรดาสีดาว แม่ง เล่นซะอ่วมเลยฮะโอเคโอเค ได้มาก็มา โอ้โหมาคนเดียวเลย สามสิบโร เงิน โรเนียวเนี่ยจัง โรเนียวเนี่ยจัง ไม่รู้ก็ได้ไม่รู้ เออ แต่ชอบผมชอบเพลงตอนตอนเปิดมากเลยตอนรถไฟมานี่คือตอนที่มันลงจอดเปิดประตูนี่โคตรชอบเลยเพลงเพลงมันยังมัน เออเกลือทำไมมันเกลือจัดจังโอ้เกลือ อ่าเกลือเกลือ อันนี้ผัดอะไรโบเนียเหรอใช่โบเนียตอนเด็กหรือเปล่า โอ้เกลือยับเลย เออสี่สิบโล เอ้ย เอาวะ ชีวิตอีกรอบนึงต้องมาแล้วป่ะโบเนียวเน่จังโบเนียวเน่จัง ยังเหรอ ได้ต้องไปเอาการันตีจนได้สินะ โอ้เกลือเกลือจัดจัด โอ้โหโอ้โหทำไมได้ มาไงเนี่ย ตัวเป็นตัวแบบฟรีดาวตัวอื่นไม่ได้อะ เอาน้องคนนั้นก็ได้ที่เป็นหูอะหูเนี่ยหูหูหูหมาหูหูแมวอ่ะไม่รู้หูอะไรอ่ะ นางเขาน่ารักเลย เออ การันตี โรเนียวเนจัง โรเนียวเนจังโบเนียวเนจังโบเนียวเนจังโบเนียวเนจัง โรเนียวเนจัง เออ เออ น้องน้องล่วงเลยฮะ น้องโดนกระถีบกระเด็น โบรเนียเน่จังโบรเนียเน่จัง โอ้ตกใจเมื่อกี้ เซอร์โว เออมาก็ดีผมเล่นอยู่เซอร์โว โอเคโอ้ยลึกด้วยลึกโบรเนียเน่จังโอ้ยลึกมาก ลึกสุดๆโอ้ลึกสุดๆโบรเนียเน่จัง คาร่า ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่คาร่า เพราะผมผมเล่นผมชอบเล่นน้องน้องมีนาไงน้องมาร์ทก็เอามาเอาเล่นกับมาร์ทได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาล่ะ โบเนียเสร็จไปแล้ว โบเนียไม่ได้ไม่ใช่เสร็จไปแล้วสิโบเนียไม่ได้ฉะนั้นเราต้องมาขอคนน้องแทน น้องเซเล่ของเรา เปิดไปเลยมีแค่สิบโล ยืนยัน เซเล่เซเล่เซเล่ เซเล่เซเล่เซเล่มาหรือเปล่า โอ้ เออเกลือเออเกลือเออคือเกลือเกลือจัดเกลือเกลือไม่มีอะไรผสม เออ โอ้เดี๋ยวไม่มีตัวละครด้วยเหรอ เฮ้ย มีนาน้องมีนามา ก็มาก็ได้แต่ว่าอยากได้ตัวตัวใหม่อ่ะอยากได้ตัวอื่นก่อนอ่ะตอนเนี้ย โอ้ โคตรลึกเลย เปิดอะไรอีกวะ อะไรนะเปิดหมดแล้ว โอเค ก็ ก็ดีอยู่นะได้คาร่ามาก็ถือว่าดี เอาว่าเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะคลิปนี้อาจจะดูสั้นๆหน่อยจริงมันสั้นมากเลยเอาจริงเพราะว่าที่จริงผมกะจะทำเป็นคลิปที่แบบว่าเปิดเกมมาแบบเริ่มเล่นเลยแต่ว่าเผอิญว่า อัดแล้วอัดไปแล้วแต่ว่าไฟล์วิดีโอนั้นเสียนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะดูกร่อยๆไปสักนิดคือกร่อยมากเลยเอาจริง แต่ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ